ข้าคือฮวงถงจากสมาคมเทียนเต้า ขอบคุณคุณชายเสินมากที่มอบโอกาสกลยุทธ์แบบนี้ให้ ท่านพูดถูกแล้วโอกาสเชิงกลยุทธ์แบบนี้ไม่ใช่การต่อรองราคาแต่อย่างใด ท่านน่าทำถูกแล้ว ถึงแม้จะต้องสูญเสียเงินมากขนาดไหน แต่ผลประโยชน์มหาศาลตรงหน้าพวกเรามองข้ามไปไม่ได้ ไม่ทราบว่าช่วยให้พวกเราไปดูหน่อยจะได้หรือไม่ พอจะมีตัวอย่างให้ดูอีกหรือเปล่า เนื่องจากทางเราต้องมั่นใจว่ามันสามารถผลิตได้เป็นจำนวนมาก ซึ่งจากนี้พวกเราจะได้ร่วมมือกันได้ ย่อมได้จินนุ้ยเปิดประตู เนาะนี่มันสุดยอดมาก อยากจะพิสูจน์กระจกใหม่ล่ะว่าคุณภาพต่ำหรือเปล่า ข้าน่ะพาพวกเจ้าไปดูโรงงานผลิตได้เลยนะ ข้าสามารถรับประกันให้พวกเจ้าได้ คุณชายเส้นอย่านะ หยุดเถอะนี่มันเป็นเงินเลยนะ อย่าทำลายเลย อย่าเลย พวกเจ้าเคลื่อนไหวได้เร็วดีนี่ แต่ภายใน10 วันข้าน่ะอยากจะเห็นเงินส่งมาที่เรือนขุนนางนะ10 วัน ช่างเถอะพวกเราสมาคมเทียนเต้ายินดีตอบตกลงแน่ คุณชายเซินยังมีคำขออะไรอีกไหม พูดได้เลยไม่ต้องเกรงใจ ได้ท่านห่วงน่านับถือจริงๆ ข้าเสินหลางไม่มีข้อกำหนดอื่นใด ข้าหวังว่าเหรียญทองจะได้รับการชำระด้วยทองดั้งเดิม ให้มันมาจากเมืองทองเลยยิ่งดี ยิ่งหยาบก็ยิ่งดี ยิ่งมาจากเมืองทองหยาบๆก็นับว่าใช้ได้แล้วล่ะ ทองหยาบงั้นหรือ แบบนี้ช่างเป็นคำขอที่แปลกจริงๆ ไม่มีปัญหาภายใน10 วันเหรียญทองนับแสนเหรียญและทองหยาบอีก 20,000 กิโลกรัมจะมาถึงที่นี่แน่ จะต้องเก็บเอามาแบบลับๆด้วยนะ อย่าให้ใครรู้ไม่อาจจะเห็นร่องรอยของกระแสลมได้ ไม่มีปัญหา พวกอาวุโสสมาคมเทียนเต้ามีจำนวนไม่เกินกว่า5 คนเอง ย่อมไม่ถูกเปิดเผยเป็นแน่ ได้อีกไม่กี่วันเจอกัน หวังตงได้ตอบตกลงร่วมมือและได้นำกระจกไปนับร้อยบาน หลังจากนั้นก็นัดประชุมเร่งด่วนกับคนในสมาคมแบบเช้าและเย็นทันที ของแบบนี้100 ปีจะพบครั้ง โอกาสทางกลยุทธ์น่าไม่ควรพลาดและปล่อยไปง่ายๆแน่ ในขณะเดียวกันที่ห้องหนังสือของจินมู่ฉง เร็วเข้า เร็วเข้า ฮ่าฮ่าฮ่าเยี่ยมมาก จินมู่ฉง เจ้าแสดงฝีมือได้เยี่ยมมาก ปากกาที่คิดค้นโดยสันหลาง คำพูดแบบนี้มันจะเป็นป่าหรือปีศาจลิงกันแน่ ไม่สนใจชื่อเสียงคุณภาพ สนใจแค่ชื่ออย่างเดียว ฮ่าฮ่าฮ่าปากกาที่พี่เขยมอบให้ข้าอย่างเจ๋งเลย หากเป็นแบบนี้ความเร็วในการเขียนข้าคงเพิ่มขึ้น1 ชั่วโมงน่าจะเขียนได้500 คำ เจ้าหน้าที่จากฉีเทียน2 คนมาทั้งเช้าและเย็น หากพวกเขารู้ว่าแต่ละวันกินข้าว3 มื้อนอนบนเตียงแบบสบายๆ พวกเขาก็คงจะ หนังสือดี หนังสือดีมาก ข้าขัดลอกมันก็เดือดดาลแล้ว นี่มันไม่เหมือนกับวายุจันทราเมื่อครั้งก่อนเลย ตอนนั้นข้าได้ดูภาพประกอบก็เข้าใจ แต่นี่ข้าไม่ต้องดูก็รับรู้ถึงความตื่นเต้นมันแล้ว จินมู่ฉงได้คัดลอกมาแล้ว2 วัน 1 คืน หลังจากจบบทที่ 7 ลิงที่ถูกกดทับโดยขุนเขาก็มีศัพท์มากกว่า 50,000 คำแล้ว เดิมทีข้าคิดอยากจะเลือกตอนไคลแม็กซ์แจ่มๆไว้นะ แต่นั่นก็เหมือนกับการลอกเลียนแบบให้สวรรค์เกิดหายนะ เลยหยุดก่อนดีกว่า แต่ข้ากลัวว่าโชเหยาเอ๋อจะทนไม่ไหว หากเล่นตบไปเซียนเซียนเพียงครั้งเดียว มีหวังจะสูญเสียกันใหญ่พอดี ต้นฉบับนี้ส่งมอบให้สวีเซียนเซียนด้วยนะ คุณชายส้นไม่ต้องห่วงข้าจะส่งให้ถึงแน่ จินมู่ชงเขียนของพวกนี้ออกมาได้นับว่าคุ้มจริงๆ พี่เขยหนังสือวานอนไปแล้วพระไตรปิฎกนี่งดงามมากข้าว่าครั้งนี้เผลอๆอาจจะดังยิ่งกว่าวายุจันทราเลยที่สิ้นสุดอีก ไม่ต้องมองดูก็รู้ว่ามันอาจจะเป็นที่นิยม แต่มันต้องใช้เวลา ซึ่งไม่เหมือนกับจันทราอะไรที่สิ้นสุด เพราะมันเล่นกับภาพประกอบที่ดูสมจริง จนกลายเป็นเรื่องฮิต หนังสือเล่มนี้พวกเราจะเขียนให้คนคนเดียวดูเท่านั้น ดังนั้นเรื่องดังอย่าหวังเลย หากดังก็ดังกับนางคนเดียวนี่แหละ คนนี้คือใครเหรอเจ๋งมากไหม ใช่ คนนี้เจ๋งมากเลย นี่น่ะเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้ตระกูลจริงของเรารอดหรือไม่รอดด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้นางกำลังอยู่ในวิกฤตอยู่ มีแต่ข้าเสินหลางเท่านั้นแหละที่จะต้องไปที่เมืองหนูโจสักครั้งแล้ว ราชาสตรีแห่งท้องทะเลรอข้าไปเจอเจ้าได้เลย ไม่กี่วันต่อมาภายในเมืองหนูโจ อย่ายอดเยี่ยมมาก หนังสือนี่ถูกเสินหลางเขียนขึ้นมาจริงเหรอนี่ เรื่องนี้ตัดสินได้เลยนะ โดยเฉพาะถ้าเทียบกับยายสตรีเฉียนนั่นเผลอๆนี่อาจจะพิชิตเหยาเอ๋อได้เลย ตัวตนสตรีข้างกายเจ้าจะเป็นข้าสวีเซียนเซียนแน่ วันรุ่งขึ้น นายท่านเลือกกำดาวไหลอีกแล้ว วันนี้มีใครมาเล่าเรื่องบ้าง มี4 คนค่ะ ให้พวกนางเข้ามา เข้ามา เรื่องเล่าเป็นวิธีที่จะช่วยยกระดับตำแหน่งในที่นี้ได้เร็วที่สุด แต่นายท่านน่ะเบื่อง่ายมาก ยิ่งเรื่องที่ต้องฟังเป็นเวลา4 หรือ 5 วันเนี่ย ผู้ที่เล่าเรื่องมักจะถูกส่งออกไปเป็นประจำ มีเพียงข้าลู่อีที่เป็นตัวเลือกนางคนเดียวเท่านั้น รูปร่างแบบนี้ท่าทางเช่นนี้จบสิ้นแล้ว ทางนี้ได้เจอนางก็เล่นเอาหัวใจข้าพุ่งพล่านทันที ดูท่าโชเหยาเอ๋อน่าจะลืมข้าไปแล้วล่ะ หือทำไมพวกนางถึงประทับใจโชเหยาเอ๋อกันแบบนี้ล่ะ ยายลู่ฉี่ยายสตรีชั่วนี่ พอนางถูกโชเหยาเอ๋อเลือกเป็นคนแรกก็เล่นอยู่กับโชเหยาเอ๋อซะนาน และถามว่าตัวเองยิ่งใหญ่มากเชียวนะ ลู่ฉี่อย่าให้ข้าหาโอกาสได้เชียวล่ะ ไม่งั้นข้าจะสังหารเจ้าและแทนที่เจ้าแน่ พวกเจ้าทุกคนที่เข้ามาต่างก็มีเรื่องเล่า ก่อนอื่นก็ต้องบอกชื่อเรื่องก่อน และให้ดำเนินเล่าโครงเรื่องโดยไม่เกิน100 คำ ใครก็ตามที่เรื่องดูน่าสนใจจะสามารถอยู่ต่อได้ และเราจะเลือก1 ใน 4 คนเท่านั้น คนแรก ข้าอยากจะเล่าเรื่องที่มีชื่อว่าตำนานโจรนักฆ่า เรื่องจะเล่าเกี่ยวกับนางเอกที่สูญเสียพ่อแม่ตั้งแต่วัยเด็ก และได้รับความช่วยเหลือจากปรมาจารย์ยุทธ เมื่อนางโตขึ้นนางก็กลายเป็นปรมาจารย์ฆ่าหลังศัตรูที่สังหารบิดามารดาของตนเอง ฟังจากคำเยินยอนี่ดูแล้วเรียบง่ายได้ตรงไป โชเหยาเอ๋อจะต้องได้ยินเรื่องนี้มากกว่า100เรื่องแล้วล่ะ คนที่สองเรื่องที่ข้าอยากจะเล่าก็คือ วีรสตรี เรื่องเล่าเกี่ยวกับตัวตนผู้หญิงที่ติดอยู่ในท่ามกลางพวกโจรชั่วช้าตั้งแต่เด็ก แต่ก็ยังสามารถเอาชีวิตรอดและปราบพวกโจรจนกลายเป็นวีรสตรีได้ เหมือนกับก่อนหน้าไม่มีผิด ไม่เลวศัตรูยิ่งด้อยเท่าไหร่ เรื่องข้าก็จะยิ่งโดดเด่นมากขึ้น คนที่สามเรื่องที่ข้าจะเล่าคือสตรีชัยชนะ เรื่องจะเล่าเกี่ยวกับครอบครัวหนึ่งที่ลูกชายแทบไม่มีอนาคต แต่มีลูกสาวที่มีพรสวรรค์ทางด้านยุทธแค่คนเดียว นางปลอมตัวเป็นชายเข้าร่วมการสอบของจักรพรรดิและได้รับรางวัลชนะเลิศ ท้ายที่สุดก็ได้กลายเป็นขุนนางและแม่ทัพ ถึงตาสวีเซียนเซียน เอ๊ะ โชเหยาเอ๋อเหมือนจะสนใจเรื่องนี้ซะได้ ถึงแม้เซินหลานจะเขียนเรื่องราวได้ดี แต่นี่ต้องแข่งขันเอาตัวรอด เรื่องวานอนไปรับพระไตรปิฎกนี่ชื่อนี้บางทีโชเหยาเอ๋ออาจจะไม่ฟัง และไม่น่าตื่นเต้น แต่ว่าข้าอยากจะเล่าเรื่องสวรรค์พินาศ เอ๊ะ ชื่อดูองอาจมาก บิดาสวรรค์และมารดาสวรรค์ได้ให้กำเนิดทารกในครรภ์ที่เป็นหิน ต่อมาเมื่อหินระเบิดออกมาก็ได้กลายเป็นวานอน พอเขาโตขึ้นก็ได้เรียนรู้วิชาแปลงกายทั้ง 72 รูปแบบ ตีลังกาข้ามผ่านหลายพันไม้ฟากฟ้าและโลกต่างอยู่ภายใต้เอื้อมมือ ไม่กี่วินาทีเขาก็มีฉายาว่าเทพทำลายล้าง ทำลายสวรรค์และโลก เป็นประเภทที่ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย น่าสนใจดีนี่ คนที่สามอยู่คนที่เหลือออกไปได้ เอ๊ะยายเลวนี่คิดจะใช้อำนาจโจมตีข้างั้นเหรอ นางอยู่ต่อข้าอยากจะฟังเรื่องสวรรค์พินาศ โชเหยาเอ๋อมีวิสัยทัศน์มากนัก เวลาต่อมา บทกวีได้กล่าวไว้ว่าความกระหนไม่อาจแตกแยก สวรรค์และโลกล้วนวุ่นวาย ตั้งแต่ที่ผ่านกู่เปิดสวรรค์เขาได้เปิดความแตกต่างระหว่างทั้งดีและชั่ว ส่งเสริมสรรพสัตว์ทั้งหลาย สามารถเงยหน้ามองความเมตตาได้ ซึ่งหากทำความดีมากพอจะสามารถรับรู้ถึงพลังสรรสร้างดั้งเดิม เรื่องราวต่อจากนี้คือเรื่องไซอิ๋วบันทึกการเดินทางสู่ตะวันตก ฟ้าสวรรค์ถูกแบ่งออกมามีโลกอยู่ราวๆ 129,600 ปี คือ1หยวน 1หยวนถูกแบ่งออกมา 12 กลุ่ม 12 กลุ่มแบ่งออกมาอีกเป็น จื้อ โฉ เหมา เฉิน สู่ บู้ เหวย โส ซู และไห่ แต่ละส่วนมีอายุนับ 18,000 ปี ให้ตายเถอะข้อความที่เสินหลางเขียนมาลึกซึ้งเกินไป โชเหยาเอ๋อจะฟังเข้าใจหรือเปล่านะ